เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับเพื่อนชาว Morning Moon Village นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาพูดในส่วนของการลงทุนนะครับ ซึ่งการลงทุนเกมนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้าเรามีวิธีจัดการของมันดีๆนะครับเราจะสามารถเก็งกำไรและก็ทำให้ พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตได้นะครับซึ่งโดยผมใช้หลักการก็คือง่ายๆเลยครับผม การปลูกนะครับโดยการใช้เงินจริงเนี่ยในการปลูกลงแปลงนะครับมันก็จะมีค่าเหรียญนะครับที่ที่เขาจะให้เราปลูกนะ ก็คืออยู่สองค่าเหรียญนะครับก็คือเหรียญครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับโดยใช้ Lumi เป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับทุกอย่างนะครับ Lumi ก็คือเงินในเกมนะครับที่จะเอามาแลกเปลี่ยนนะครับเป็นค่าเหรียญในการลงปลูกแปลงนะครับฉะนั้นนะครับผมเราจะเก็งกำไรอย่างไง ก็คือง่ายๆครับผม ค่า ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ที เป็นค่าเงินที่มีความนิ่งของค่าเงินมากที่สุดนะครับเป็นเหมือน อ่าตัวเงินที่คงที่ที่สุดแล้วนะครับก็เหมือน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ การ การที่เรียกได้ว่าค่าเงินลดลงค่าเงินขึ้นมันจะขึ้นไม่ ไม่มีความเสี่ยงสูงนะครับฉะนั้นนะครับ เวลาเราลงแปลงผมก็จะลงเป็น ยู เอส ดี ที นะครับนี่ผมก็จะเอาเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เพื่อมาลงแปลงนะเพื่อที่จะทำอะไรครับผมเพื่อที่จะเก็งกำไรในส่วนของ ค่าเงินที่เรียก อีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญคัพนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญคัพนะ ผมจะลงเหรียญคัพเมื่อไหร่นะครับผมผมจะลงเหรียญคัพก็ต่อเมื่อเหรียญคัพมีราคาลงนะครับ ถ้าเหรียญคัพมีราคาลงผมจะทำการแปลงนะครับ เหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยออกมานะครับ ก็คือเราก็จะโยกเงินนะครับโยกเงิน ยู เอส ดี ที เนี่ยออกมาก็คือการ withdraw เลยนะครับ withdraw ออกมาเป็น STEM ก่อนแล้วพอเป็น STEM นะครับมันก็จะเราก็จะแปลงเป็น Lumi นะแล้วก็เอา Lumi นะครับมาลง นะมาลง คัพนะครับผมมาซื้อ STEM ในการลงคัพเพราะว่าทำไมครับเราต้องเขาเรียกว่าต้องช้อนนะครับช้อนเหรียญคัพไว้นะครับตอนที่มันลงนะเพื่อที่จะเก็งราคานะครับ นี่เดี๋ยวเราผมเข้าเว็บให้ดูนะครับผมเข้าเว็บให้ดูนะ เราเช็คราคาได้จากเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับเรามาดูในราคาเหรียญของคัพนะครับนี่ นี่ก็คือราคาเหรียญของคัพนะครับปัจจุบันนะครับยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ดอลลาร์นะครับสำหรับหนึ่งคัพนะแล้วก็ถ้าเราคำนวณนะครับมันก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ด จุดสี่ นะครับอ่ะคูณ สามสิบสาม ไปนะ ก็อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ต่อหนึ่งคัพนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้ามันมีกราฟนะครับ ถ้าเราดูแบบกราฟราคาเหรียญคัพ มันเริ่มตกลงมานะครับ ในแนวโน้มนะ แนวโน้มที่จะตกลงมานะครับ สมมุติว่าอยู่ดีๆนะครับ บางวันเนี่ย อ่า เราต้องขีด ขีดด้วยนะ เราต้องแบบมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีหลักการนะครับ ในการดูว่าแนวโน้มนะครับ อ่า แนวโน้มของกราฟ มันจะเริ่มลดลงเมื่อไหร่นะครับ นี่ เราก็ขีดเส้นไว้เลยนะครับ เมื่อไหร่นะครับ ที่กราฟคัพนะครับ มันดิ่งลงนะ เหลือประมาณ ห้าจุด เพราะว่าแนวโน้มเดิมนะครับ ที่มันลงสุดแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะ มันอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ ห้าจุดแปด ก็เป็นเงินอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับ เป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถ้ามันลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ มีแนวโน้มนะ ไม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ อยู่ประมาณ สองร้อย นะครับ อยู่ประมาณ หกจุดห้า หกจุดหก อะไรแบบนี้นะ ที่มันเข้าสู่แนวโน้มที่มันจะลงนะครับ เราก็ช้อนไว้นะครับ อ่า ช้อนไว้นะ เราอย่าเพิ่งไปช้อนตอน เราอย่าไปลงตอนครับที่ราคามันนิ่งๆแบบนี้ หรือว่ามันอยู่สูงๆกว่านี้นะครับ เพราะเราจะติดดอยนะ อย่านะครับผม เราต้องดูกราฟที่มันมีแนวโน้มนะ อย่างเช่นแบบประมาณนี้นะ อ่ะ ผมจะยกตัวอย่างเช่นกราฟที่อยู่ในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ ถ้าเราช้อนมันจะขึ้นนะครับ ถ้าเราขึ้นเราก็เก็งกำไรได้ แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราใช้หลักการความรู้ในการ ดูกราฟนะครับ ว่าแนวโน้มมันจะขึ้นหรือลงยังไงนะครับ เราต้องประเมินความเสี่ยงของเรานะ ผมไม่ได้ชักชวนว่าให้ใช้หลักการนี้นะครับ แต่มันเป็นหลักการที่ทำให้ พอร์ตนะครับ ในการปลูกต้นไม้เนี่ยของผมเนี่ยมันโตได้นะครับ เราก็ต้องดูแนวโน้มนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปเล่นนะครับ ก็ให้มันมีแนวโน้มที่คนเทขายกันเยอะๆนะครับ เราก็มาช้อน เพราะว่า ช่วงนี้เขาบอกว่านะครับ สิ้นปีจะมีการแจกของรางวัลนะครับสำหรับเหรียญคัพอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ Bitkub ได้แจ้งออกมาแล้วนะ เหมือนกับมีการบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ในเรื่องของราคาเหรียญอย่างเงี้ย ถ้าเราช้อนได้ถูกจังหวะนะครับ แล้วมันขึ้น พอมันขึ้นไปแล้วเราก็ทำการเทขายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราช้อนอยู่ในราคา สองร้อย นะครับ แล้วมันขึ้นไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ ขึ้นไป สองร้อยห้าสิบ เนี่ย แสดงว่ากำไรส่วนต่างของเราจะได้ ห้าสิบ ตอนที่ ห้าสิบ เราเทขายใช่ไหม อ่า เราคูณ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ห้าสิบ เหรียญ อย่างนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ในสำหรับส่วนต่างที่เราช้อนไว้นะครับ แล้วมัน แล้วเราก็พอเราช้อนเราเทขายนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะ พอเราเทขายเหรียญ ยู เอส ดี ที ใน อ่า แปลงปลูกสเต็มเรานะครับ แล้วได้ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็นำมาแปลงนะครับ แปลงค่าเงินเหมือนเดิมให้มาเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็เอามาลงแปลง และจะทำให้พอร์ตของเรานะครับ โตขึ้นนะ จากพอร์ตเดิมนะครับ ถ้าผมได้กำไรส่วนต่างของเกมมานะครับ จาก สามสิบเอ็ด เนี่ย ผมเอามาลงอีกนะครับ ผมก็อาจจะเป็น หกสิบ นะครับ พอร์ตของผมก็จะเป็น หกสิบ สเต็มอะไรแบบนี้ได้นะครับ ผมใช้หลักการประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้พอร์ตโต อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ การที่ผมเติมเข้าไปซื้อสเต็มเนี่ย ผมใช้เงินนิดเดียวนะครับ นอกจากนั้นเกิดจากอะไรครับ เกิดจากผลผลิตต่อวันที่ผมเล่นฟรีๆในการตัดไม้นะครับ ในการเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ มาหว่านของมะเขือเทศเนี่ย จากฟรีๆเลยนะ ไปตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็ยัดเมล็ดเข้าไปเยอะๆนะครับ อ่า ไอ ดี หลายๆ ไอ ดี ผมก็เอามารวม นะครับ พอจากที่ผมรวมได้ผมก็จะได้ผลผลิตออกมาต่อวันใช่ไหม ผมก็พอเก็บผลผลิตนะครับ ผมก็จะเอาไปขายมันก็จะเป็นเหรียญลูมี่แบบนี้ครับผม ผมก็จะเอาเหรียญลูมี่นะครับ แปลงมาเป็น ยู เอส ดี ที เพื่อเอามาลงแปลงนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนพอร์ตของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า มันก็ใช้หลักการนี้นะครับ ในการที่จะทำให้พอร์ต อ่า สเต็มที่เป็นค่าเงิน ยู เอส ดี ที ของเราเนี่ย เติบโตได้นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้แบบยั่งยืนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเก็งกำไรของค่าลูมี่นะครับ เพราะว่าค่าลูมี่เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงมีความเสี่ยงของมันค่อนข้างสูงนะครับ ครับก็เหมือนกันนะครับ มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง แต่ถ้าเราช้อนถูกจังหวะนะครับ ก็จะทำให้เรา ได้ผล ตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ กำไรที่สูงขึ้นนะ พยายามอย่าติดดอยกันนะครับ ถ้าติดดอยนี่ก็หนาวๆเกินไปนะ <laughs> นะครับผม ก็วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ดีนะครับ ที่ดีนะ ผมว่าดี ดีมากๆนะครับ วิธีการเก็งกำไรโดยการช้อนครับไว้นะครับ แล้วก็ทำการเก็งกำไรครับ แล้วก็นำครับเท เทขายครับ ในช่วงที่เราได้กำไรที่พอใจแล้ว แล้วก็นำมาลงแปลง ยู เอส ดี ที นะครับ เพื่อที่จะให้มันยั่งยืนนะครับ ได้กินผลดอกนะครับ ดอกผลต่อๆไปนะ เพราะว่าสเต็มที่เรา มีอยู่กับ ยู เอส ดี ที มันไม่หายไปไหนครับ มันคือเงินของเรานั่นแหละนะครับ แต่ ในส่วนต่างของมันก็คือกำไรของเราทั้งหมดนะครับ ยิ่งพอร์ตเราโตขึ้นเท่าไหร่ ผลผลิตต่อวันเราก็ยิ่งเยอะเท่านั้น กำไรในแต่ละวันนะครับ เราก็จะเป็นเสือนอนกินได้นะ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ดีนะครับ ก็ใครชอบหรือไง ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป ในการเล่นเกมนะครับ NFT ของ Morning Moon Village นะครับ ที่จะทำให้เรายั่งยืนได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอฝากไปแค่นี้ครับผม